สวัสดีในช่วงวันหยุดครับ ช่วงนี้ Mario ก็ปิดเทอมเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็จะไปแข่งขันกีฬานะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับ ต้องเดินทางไปไกลพอสมควรนะครับ เป็น100กิโลพู้นล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็จะพามาชมบรรยากาศบนภูเขาเนาะค่ะ ของเกาะของเราเนาะ ระหว่างการเดินทางเราก็ เดินทางมา พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศหมู่บ้านเล็กๆเนาะครับ ในกลางหุบเขาเนาะครับ ก็จะเป็น หมู่บ้านเป็นตึก ตั้งอยู่กลางภูเขาเนาะพี่น้อง พื้นที่ก็สิมีน้อยแหน่จักหน่อย ถนนก็เลยสิแคบแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพิ่นก็สิตั้งอยู่ริมเขานะคะ พื้นที่ก็จะ บ่ค่อยหลายปานใดนะคะ ที่นี่ก็โอ้ยอากาศดีแรงเนาะพี่น้อง บ่มีมลพิษ อากาศสดชื่นแจ่มใส ช่วงนี้ก็ แดดกำลังดี มื้อนี้ร้อนร้อนเด้พี่น้อง อากาศแบบว่า ดีแรงอะนะคะ นี่ก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง โดยประมาณเนาะ หมู่บ้านเพิ่นก็สิอยู่ตามภูเขาแบบนี้ล่ะเนาะพี่น้อง มีแต่ธรรมชาติเนาะ เราก็เดินทางมาเป็นเวลาชั่วโมงกว่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็มาฮอดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Corte เนาะค่ะพี่น้อง เป็น อีกเมืองหนึ่งเนาะค่ะ ขับรถมาก็โดยประมาณเนาะ เป็นร้อยโลพู้นล่ะพี่น้อง เราก็เดินทางมาถึงเนาะ นี่เราก็จะไปหาที่จอดรถเนาะค่ะ ตามหาโรงยิมของเรา โรงแข่งกีฬาแฮนด์บอลของเราเนาะค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้ล่ะพี่น้อง อยู่นี่ล่ะเรากำลังหาหม้องจอดรถ อ้าวหม้องจอดรถเพิ่นก็ปิดไว้เบิดติพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอาแนวมาล้อมไว้ จอดรถแล้วเราก็ ปวดเยี่ยวเนาะพี่น้อง หลังจากเดินทางมาโดนแสนโดน เราก็เลยต้องมากินกาแฟ เพื่อขอเพิ่นเข้าห้องน้ำเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะเทิงภูเขาของเมืองนี้เนาะ เมื่อเราไปกินกาแฟเสร็จแล้วเราก็ มาท่าเพื่อนๆเนาะค่ะ เพื่อนๆก็กำลังเดินทางทยอยกันมาเต็มพู้นน่ะ ทีมเพิ่นทีมเพิ่นเนาะพี่น้อง เราก็มานั่งเล่นที่ parking หม้องจอดรถท่าเนาะ ซามเวลาโรงยิมเพิ่นเปิดเนาะ มันบ่ทันถึงเวลาเพิ่น เพิ่นก็บ่ทันเปิดเนาะ แล้วก็ได้เวลาการแข่งขันแล้วนะคะพี่น้อง ทีมเราก็จะเป็นเสื้อ ลายๆกางเกงสีฟ้านี่เนาะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นขึ้นแล้ววินาที อันนี้ก็จะเป็นรอบรอง ชนะเลิศเนาะค่ะพี่น้อง ไผชนะก็สิได้เข้าไปรอบชิงชนะเลิศเนาะ โอ้ เราก็ตื่นเต้นหลายนอนแทบสิบ่หลับเมื่อคืนนี้ โอ้ เราก็นั่นๆได้ลูกบอลแล้วนะครับ อันนี้มาริโอนะครับ ก็สิอยู่ฝั่งข้างๆส่งลูกให้หมู่ หมู่ยิง ได้แล้วพี่น้องนะครับ ก็เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดพอสมควรนะครับพี่น้อง ตามประสาเด็กๆเขาเนาะก็เป็นความสุขของเขา ก็เป็นกีฬาที่เขาชื่นชอบเนาะพี่น้องเนาะ ไกลปานใดก็ต้องได้พาลูกเดินสายตลอด การแข่งขันก็จบลงนะคะ 9-22 นะคะ ทีมมาริโอก็ชนะนะคะ ก็มาถ่ายรูปร่วมกัน รอไปชิงชนะเลิศต่อไปครับ พออันนี้แล้วเราก็จะมาชมบรรยากาศของเมืองเนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ อู้ มื้อนี้ลมแรงแรงพี่น้อง อากาศร้อนอยู่แต่ว่าลมแรงพู้นน่ะฟังเสียงลมพี่น้อง อู้ย วือวืออยู่พู้นน่ะ ขึ้นไปได้บ่โดน ไปเบิ่งวิวยอดเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศมาสู่พี่สู่น้องเราเบิ่งเนาะ ก็เป็นวิวบนยอดเขาเนาะ แล้วเราก็กลับบ้านเราเนาะ กลับมาเดินทางชั่วโมงกว่าเนาะ มาถึงบ้านเราแล้ว ก็เลยพาเพิ่นไปกินเครปเนาะพี่น้อง ไปกินเครปแล้วก็ไปดื่มต่อเนาะ มันก็ยังบ่ทันค่ำเนาะพี่น้อง